ฮัลโหลสวัสดีครับ มาหลังจาก ย่างกบแล้วแล้ว ลุงสลีก็ บ่อยากกินอิหยังอยากกินแต่ข้าวปุ้น ก็เลยเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นครับ
ต้องน้ำยากบเทิงปลา
เอ้ยทั้งกบทั้งปลาใส่กันมีแต่ตัวใหญ่ๆนี่แหละครับ
ใส่กัน
คำแรงนี่ลุงสลีสิกิน ข้าวปุ้นครับ
มาเด้อมาเด้อ
โอเพ่นแท้ละมื้อเนี่ย อ่านี่แหละครับแม่บ้านก็ตักออกมาแล้วครับ ต้มเปื่อย สุกดีแล้ว หลังจากนี้ก็สิไปตำแล้วครับ เอ้ยให้มันข้นๆเลย
คักแล้วบ่เพียง <laughs> ว่าจักตู หมอน้อย
กินกับลุงสลีครับ เออแม่บ้านก็ตำน้ำพริกแล้วครับตำตำเครื่องมันเพื่อว่าจะได้ เอาลงหม้ออีกแล้วครับนี่เออ สุดยอดเลยมื้อนี้ อันนี้คือกบครับ เออกบจักตัวเนี่ย สามตัว
สามสี่ตัว
สามสี่ตัว
เออ
โอ้ยกบสวนลุงชลีมีแต่ตัวยังไงเนาะครับ นี่แหละครับ ให้มันข้นๆมันจังสิโอเพน ถือว่า กินแซ่บๆจากสวนลุงชลีล่ะครับ แม่บ้าน ตำเครื่อง ให้ลุงสลีแล้วเรียบร้อยลุงสลีก็ปรุงแล้วครับบาทหนึ่ง ปรุงแล้วเรียบร้อย บ้า ไผได้กินน้ำยาลุงสลีน้ำยากระปุ้นแล้วนี่ลืมบ้านเลขที่บ่เด้
แม่ระวังกัน
เอาคือว่ามันแซ่บเนาะ <laughs> สั่งลุงสลีได้เลยครับ ในเขตเทศบาลในสุขานี่ลุงสลีนำส่งเบิดหรือที่สั่งเป็นหม้อก็ได้ครับ ว่าว่านี่ แม่บ้านอยากซิมก่อนเลยสิลืมบ้านเลขที่
พอดีละติ
แม่นครับ ลุงสลี
ใส่ผักนะ
ซิมแล้ว อ่านี่แหละครับเสร็จเรียบร้อยแล้วกับปุ่นครับ มา กินกับลุงสลีมื้อนี้คำแรงนี่ หลังจากบุญกระสากแล้วเมื่อยล้า
กินกระปุ้นบ่
กินข้าวปุ้นบาดเนี่ย เออโอเพนเลย ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ